สกปรกว่ะ เฮ้ยคุณทำอะไรลงไปเนี่ยฮะ มันเปื้อนหน้าบ้านผมหมดเลยเนี่ยฮะผมเพิ่งทำงานกลับมาเหนื่อยๆทำไมคุณต้องทำแบบนี้วะเนี่ยฮะ เนี่ยมันเกะกะหมดเลยเนี่ย คุณทำอะไรลงไปเนี่ยมาคุ้ยขยะหน้าบ้านผมได้ไง ฮะ ตัวก็โสโครกสกปรกทำไปได้ไงเนี่ย ที่นี่ไม่ใช่ที่ทิ้งขยะนะ ถ้าจะเก็บขวดไปเก็บข้างนอก
ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษจริงๆครับ ผมจะไม่เก็บอีกแล้วครับ
เดี๋ยวนะ คุณใช้สบู่อะไรอ่ะทำไมกลิ่นตัวหอมจัง ฮะคุณใช้สบู่อะไร ตัวก็โสโครกนะแต่ทำไมกลิ่นตัวคุณหอมจัง
จริงๆ แล้วผมใช้สบู่พฤกษาตานกแก้วกลิ่นไวท์ซากุระ กลิ่นหอมอบอวลทั่วร่างกาย มีขายทั้งเซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ ซื้อเลยครับก้อนละ15 บาท จริงๆ แล้วผมเป็นเจ้าของหมู่บ้านแห่งนี้ คุณออกจากหมู่บ้านผมไปเลยนะ ซื้อเลยสบู่พฤกษาตานกแก้วกลิ่นไวท์ซากุระ หอมอบอวลทั่วร่างกายตลอดทั้งวัน มีขายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
วัด
จริงๆ แล้วผมใช้สบู่พฤกษาตานกแก้วกลิ่นหอมอบอวลทั่วร่างกาย มีขายทั้งเซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าร้าน
ร้านค้าลำดับ